วันนี้เรามาเที่ยวที่วัดเขาทำเทียมครับผม เรากำลังจะเดินไปขึ้นสกายวอล์กสกายวอล์กอยู่ข้างหน้าครับผม ไปกันครับ ไปครับสกายวอล์กอยู่ข้างหน้าครับผม
ตัวหนังสือโทรศัพท์เครื่องใหม่ เมมเต็ม
เราก็ขึ้นแล้วจ้ะบันได 150 ขึ้น ทางขึ้นก็ไม่ได้ยากอะไร สองคน เดินขึ้นกัน ขึ้นไปก็หายใจไป หอบไป
เย็น
ปฏิญา ไปจ้า เราเดินสกายวอล์กไม่ต้องมองข้างล่างสิ ถ้ามองข้างล่างมันก็เสียวอะ ไปจ้า เดิน อย่ามองข้างล่างอะ ถ้ามองข้างล่างมันก็เสียว อย่ามองข้างล่าง
มองไปข้างล่าง ยังมอง
จ้ะข้างแรกจ้ะ โอ้ ถ้ามองข้างล่างมันก็เสียว แต่ถ้าเราไม่มองมันก็ไม่มีอะไร สบายสบาย
มองข้างล่างแล้วเราจะเดินง่ายถ้าเรามองข้างล่างเราจะเดินยาก
ไป ถ้าเราไม่อยากเสียวเราก็อย่ามองข้างล่าง ถ้าเรามองข้างล่างแล้วมัน จะเสียว มันก็จะเสียว <laughs> ไป เร็ว
อะไรลงไปไหม มือหลุดสิ ยังมือหลุดแบบนี้ดูดิ ที่แบบเมื่อกี้มือหลุดแบบนี้
เดินได้อย่ามองข้างล่างอย่างเดียวถ้ามองข้างล่างแล้ว รู้สึกก็เสียวขึ้นมาทันที
หัวกองตะก้าอะไร
เผลอเผลอเผลอ ทำหน้าเผลอ
ที่รออะไรเขาทำหน้าอยู่เลยเนี่ย
เดินไปเลย
ต้องทำหน้าอยู่แล้วไม่ต้องเที่ยวหรอก ถ้ากลัวก็มองไว้หน้าอย่ามองข้าง เขาไม่ทำบาร์
พ่อแล้วจะพยาบาลทำไม
แล้ว รู้ทำไม
กินลมกินลมก่อน
มาสัก8 โมงก็ได้ มาที่บ้านได้นะ8 โมง เออ ไม่มาแล้ว
นี่ก็ไป ไม่บอกตรงนี้เขา
วันนี้เดี๋ยวไหนให้เอาปากกามาวงไม่เหมือนยายอันตรงไหนเอาปากกามาวง
เดี๋ยวดิเดี๋ยว
ไม่มีอะไรเลยไง
เดี๋ยวพาไปเดินสกายไลน์ที่ไซพี่ก็ได้นะ
1 2 3
ถ้าทุกคนทำได้อยู่ไปนับ
เดินกลับก็ ถ้าเราไม่มองข้างล่างมันก็ไม่ได้เสียวอะไร แต่ถ้าเรามองข้างล่างมันก็ เสียว
ก็อันนี้เดือน ธันวา วันเกิดหนู พฤษภา กุมภาพฤษภา พฤษภา
ข้างล่างวาบ ดูเองแล้วกันประมาณสูงประมาณสัก 20-30 เมตร เราก็ มาลองดู
อาศัยนั่งพักเหนื่อย
ก็ขึ้นมาไม่ยาก ก็ได้อยู่ บันได
ไม่ถึงกับ
150 ขั้น ไปจ้ะ ก็โอเคแต่ถ้าเรามองข้างล่างเมื่อไหร่ เมื่อนั้นมันจะเสียวทันที แต่ถ้าเราไม่มองมันก็เหมือนกับเราเดิน สะพานทั่วไปธรรมดา
ไปพอแล้วขอบคุณค่ะ
ก็
โอ้ยไปเลยไม่กล้าเดินเลย
ไม่อยากไปมอง
คนก็ขึ้นมาเรื่อยๆก็ไม่ได้แดดร้อนอะไร จังหวะเราขึ้นตอนบ่าย
แต่ดีนะตรงนี้มันไม่มีแดด
ภูเขาบัง แสงอาทิตย์พอดี
เยอะไปติดเหรอ
มาก็มาลงทะเบียน แล้วก็รอเรียกชื่อ ขึ้นทีละ10 กว่าคน ก็โอเค
แล้วก็ถ่ายรูป PCA
จ้า บ๊ายบายจ้า
รอรองเท้าสักครู่
ตอนขึ้นอาจจะลำบากนิดนึงแต่ตอนลง น่าจะสบาย ด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก ตอนขึ้นก็
ตอนขึ้นก็เหนื่อยหน่อยตอนลงก็
<laughs> มีหอมนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับลำบากมากบันไดก็ไม่ได้ชัน150 ขั้น จ้ะเราก็ได้ขึ้นไปเดินที่สกายวอล์ก ครั้งหนึ่ง เราก็เพิ่งจะมาที่นี่เป็นครั้งแรก
ชิมลางไง
ขณะข้างหลังเราสกายวอล์ก
เดี๋ยวว่าจะมีครั้ง เดี๋ยวก็จะมีครั้งต่อไปแต่เป็นที่จังหวัดไหนยังไม่รู้ <chuckles>
ต่อไปน่าจะไปที่วัดตะแบก วัดเขาตะแบก
ที่ไหนจังหวัดชล
จังหวัดชลบุรี ตอนนี้เราก็ โดยรวมแล้วสรุปแล้วบันได150ขั้นก็
ธรรมดาก็ไม่ค่อยเหนื่อย
ไม่เท่าไหร่ก็ขึ้นได้ก็อาจจะมีพักเป็นบางช่วงแต่ถ้าเป็นหนุ่มสาวเขาก็อาจจะเดินขึ้น
รวดเดียว
รวดเดียวแต่ของเราก็ได้อยู่นะ
ของเรา50ขึ้นก็ มีพักนิดหน่อย พักทุกชั้น <chuckles>
ไปจ้าจบคลิปแค่นี้ครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชม จ้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีจ้า